จากนครสวรรค์ครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางสู่จังหวัดเหนือสุดของประเทศไทยครับนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายนั่นเองฮะกับรายการกอล์ฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกหนึ่งรายการครับนั่นก็คือรายการกอล์ฟสิงห์มาสเตอร์ที่สนามสันติบุรีคันทรีคลับจังหวัดเชียงรายซึ่งสนามแห่งนี้ครับโอบล้อมไปด้วยขุนเขาบึงน้อยใหญ่มากมายเลยทีเดียวบรรยากาศนี่เรียกว่าร่มรื่นและสวยงามแถมยังเป็นอีกหนึ่งสนามกอล์ฟชั้นนำของประเทศอีกด้วยครับโดยรายการนี้ครับจัดต่อเนื่องกันมาเป็นครั้งที่สิบหกแล้วนะฮะมีนักกอล์ฟมากมายครับเข้าร่วมการแข่งขันสิงห์มาสเตอร์ในครั้งที่สิบหกนี้ครับโดยแชมป์ครับตกเป็นของโปรหมายประหยัดมากแสงครับที่คว้าแชมป์ในรายการนี้เป็นสมัยที่ห้าแล้วส่วนในประเภทหญิงนั้นตกเป็นของดาวรุ่งสวิงสาวน้องกิฟเบญญาภานิพัฒน์โสพลฮะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของทั้งคู่กันครับ หนึ่งครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะตั้งเป็นรู้สึกเป็นเกียรติตั้งแต่ได้เล่นแล้วค่ะรู้ว่าได้เล่นก็ดีใจค่ะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นสิงห์มาสเตอร์ค่ะก็ได้แชมป์มาก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะก็ขอบคุณสิงห์มากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสค่ะแล้วก็นายลังด้วยค่ะแล้วก็นายสันติค่ะก็รู้สึกรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิงห์อะค่ะก็ขอบคุณมากเลย
ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่ามันอายุ สี่สิบเก้า แล้วก็เล่นกับรุ่นน้องๆเนี่ยแบบเหนื่อยนะครับ แบบเขาแบบตอนนี้รุ่นน้องๆเนี่ยเขาตีไกลมาก แล้วก็ยังประสบการณ์เขายังน้อยอยู่ แล้วก็เราก็อาศัยลูกเขี้ยวนิดนึง แล้วก็อาศัยว่าเสิร์ฟแม่น แล้วก็ค่อนข้างจะเล่นแบบไม่ไม่บุงบาง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตรงนี้ก็ทีแรกคิดว่าเขาน่าจะชนะแล้วนะ เพราะนำสองแต้มเนี่ย โอกาสเขาเนี่ยมีสูง จังหวะที่เขาขึ้นหลุมสิบเจ็ดไอ้หลุมทีออฟหลุมสิบแปดเนี่ยเขาไม่เขาตีบินไปตกทราย แล้วก็โอกาสที่เขาจะตี lay up เนี่ยมันก็ยากอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเขาตีไม่ดีหรือไม่ดีเนี่ย โอกาสลงน้ำก็มีหรือว่า จังหวะเขาไปตีชนแบงค์แล้วโอกาสลูกวิ่งมาเงี้ย แล้วเขาเห็นเราตีสอง on เขาก็ยัง lay up อยู่ ถ้าเขาตีช็อตสามถึงกรีนเนี่ย โอกาสเราเนี่ยแพ้แน่นอน เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย ถ้าเขาตีเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณเหล็กสี่เขาถึงตีถึงแน่นอน จังหวะพอเขาไม่ตีเงี้ยเราก็เราก็ต้องตีแล้ว โอกาสที่เราเบอร์ดี้เขาโบกี้นี่กะว่าเพย์ออฟแน่นอนครับผม